สวัสดีครับ วันนี้เป็นงานย้ายแอร์นะครับ พอดี กำลังรื้อบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เอาย้ายไปบ้านหลังโน้นนะครับ บ้านหลังนี้ กำลังรื้อนะฮะ ก็พอดี ตอนนี้ ช่าง รื้อระบบไฟออกหมดแล้วครับ ตอนนี้เลยต้องใช้เป็นปลั๊ก พ่วงนะครับ ตอนนี้ก็มาดูขั้นตอนการเก็บน้ำยากันนะครับ วันนี้เสียงดังหน่อยนะครับ พอดี ช่างกำลัง รื้อโครงหลังคาอยู่ วันนี้เราจะ ใช้ตัวนี้แหละครับ ใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ
ตรงไหนเสียบปลั๊กเสียบเลยอะ
ฮะ
เสียบปลั๊กเลยเหรอ
เสียบปลั๊กเสียบไฟมาเลย ตอนนี้เราจะใช้เป็นปลั๊กพ่วงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถอด ตอนนี้จะปั๊มดาวเก็บน้ำยาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น มิตซูมิสเตอร์สลิมนะครับเป็น อินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ให้เรา เปิดฝา วาล์วฝาครอบเปล่า ตอนนี้เราจะมาดูน้ำยากันนะครับ ตอนนี้ก็จะ เสียบปลั๊กนะครับ ไฟเลี้ยงเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้เตรียม นี้ก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ นี่ก็ใช้รีโมทเปิดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ น่าจะหน่วงเวลาไว้สักครู่ ตัวนี้ใช้ ประแจ หกเหลี่ยมเบอร์ 4นะครับ แล้วก็จะเตรียมปิดวาล์วนะครับ ตอนนี้เราจะปิดเลยหรือว่าให้เครื่องเดินไปสักครู่ก็ปิดก็ได้นะครับ วันนี้ขออภัยนะครับ วันนี้เสียงรบกวน พอดีช่างกำลังรื้อโครงหลังคาอยู่ ปรับอุณหภูมิให้ต่ำสุดนะครับ ตอนนี้พอดี เป็นหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ อยากให้มันทำงานเร็วนะครับ ต้องกดโหมด เทอร์โบโหมด fast นะครับ วันนี้ทำงานช้านะครับ โอ้ หลายนาทีละครับตอนนี้พัดลมด้านนอกเริ่มทำงานละ คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานแล้วครับ เริ่มดูดน้ำยาละ นะครับ ตอนนี้หน่วงเวลานาน ประมาณพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปิดนี่ครับ ตอนนี้ผมจะปิดแล้วครับ ก็คือจริงๆแล้วจะให้ดีนะครับ ให้ปล่อยอากาศตรงนี้ออกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นการไล่อากาศนะครับ ไม่งั้นอากาศมันจะปนเข้าไปปนในระบบนะครับ อากาศที่อยู่ในสายนะครับ มันจะเข้าไปปนในระบบนะครับ เวลามันดูดนะครับ ก็ให้เราปล่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ปล่อยแล้วนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานนะครับ นี่ครับ pressure แรงดันก็ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ผม ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้ว แล้วก็เราก็จะดูสังเกตเข็มนะครับ พอตกถึงศูนย์นะครับ เราก็จะปิดนะครับ ได้แล้ว ตอนนี้ก็ปิดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะปิดเครื่องแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า สิ้นสุดขั้นตอนการ ปั๊มดาวนะครับ ก็ถอดสายได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ด้านในก็จะไม่มี pressure แรงดันในสายนะครับ ในท่อนะครับ ก็ตอนนี้จะถอดให้ดูนะครับว่า มีแรงดันอยู่ไหมนะครับ นะครับถอด ท่อออกมาก็ไม่ค่อยมีแรงดันนะครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับบางทีอาจจะ ค้างอยู่นิดหนึ่งนะครับบางทีมันลงไม่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ กรณีแบบนี้นะครับ ให้ใช้ ตัวนี้นะครับ ใช้ประแจจับไว้แบบนี้นะครับ หรือว่าบางทีนี่คือเทคนิคนะครับ บางคนอาจไม่รู้นะครับใช้วิธีการบีบนะครับ นี่ครับมันจะง่ายนะครับบางทีเรากดมันไม่ลงนะครับ อันนี้คือ เทคนิคนะครับสำหรับ ท่านที่มีประสบการณ์หน่อยก็จะใช้วิธีนี้ครับ แต่ก่อนไม่รู้เหมือนกันนะครับใช้แรงดันนะครับ ออกยากนะครับ บางทีไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก่อนที่เราจะย้ายนะครับให้เราปิด ช่องอากาศก่อนนะครับเพราะว่าช่อง วาล์วตรงนี้นะครับ มันจะมีเศษอะไรตกลงไปนะครับมันจะเป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ ปิดท่อรูท่อแอร์ไว้ก่อนนะครับ แต่วันนี้ ย้าย ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ก็รื้อมา เสร็จแล้วครับมาใกล้ๆนี่ครับ วันนี้มาดูห้องนะครับ วันนี้ช่างไฟเดินสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับครับตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันตันมากนะครับนี่ครับ ก็ ด้านในก็มีตันอยู่บ้างนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ เอาฟิลเตอร์ไปล้างก่อนนะครับ ล้างก็น่าจะได้อยู่ครับ อันนี้ก็จะมี ตันอยู่บ้างนะครับ ก็ ติดแล้วก็ ล้างหน่อยก็ดีอยู่ครับ
น้ำเปล่าๆเนี่ยเนาะ
ครับ น้ำเปล่าๆครับแต่ฉีดด้านในออกด้านนอกเลย ครับสำหรับ แบรนด์มิตซูเนี่ยนะครับเขาจะบอกระยะสำหรับเจาะ hole saw ไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ 65 มิลเนี่ยครับก็ประมาณ 6 เซนครึ่งนะครับ ก็วัดจากตรงนี้เลยนะครับ วัดไปแล้วก็เจาะเลยนะ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่าได้อย่างที่เขาบอกไว้ไหมนะฮะ แล้วก็วัดดูนะครับ นี่ครับ
ได้เลย ต้องชนนี่อ่ะ ชนนี่ได้นะ 6.5 น่าจะต้องชน 6.5 พอดีเลย
แต่ถ้าเกิดดึงมาแบบนี้ก็จะเป็นขอบนะครับ ไม่ใช่จุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้เจาะเป็นรูเล็กนะครับ มันเลยใส่ท่อยากหน่อย กด เดี๋ยว ด้านล่าง ด้านล่างยังไม่ได้ ได้อะ ได้อยู่ โอเค อย่าลืมอุดดินน้ำมันด้วย
เข้าแบบนี้กันนะ
เดี๋ยวรอเช็คไฟมาสายไหนนะครับ ไฟเมน ตอนนี้ต่อสายไฟเมนด้านในนะ อันนี้ก็เปิดเครื่องแล้วนะครับ ข้างนอกทำงานแล้วครับ เป็นสปีดสูงแล้ว เริ่มมีความร้อนนะด้านนอกนะครับ การติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mitsu มิเตอร์สลิมอินเวอร์เตอร์ 12,000 BTU ครับ มาดูด้านในนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดประตู นี้เย็นแล้วครับ เย็นฉ่ำนะครับ ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ เป็นช่วงหน้าหนาวอยู่ครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ช่างไฟเดินมารอไว้ตรงนี้นะครับ ก็เดินตรงเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมิตซู ตัวนี้เป็นเบอร์ 5 ได้ 2 ดาวนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ